จงแทนที่ความกลัวด้วยการลงมือทำ ชีวิตนี้คุณจะพุ่งทะยานฟ้า ถ้าคุณนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์ในยุคนี้นะคะ ชีวิตเราจะพุ่งสู่ทะยานฟ้าได้ยังไงคะ ชีวิตเราจะก้าวกระโดดได้อย่างไรคะ มีใครเกิดคำถามในใจแบบนี้ไหม มีใครเกิดคำถามไหมคะ อยากจะบอกว่าชีวิตที่เราจะพุ่งทะยานฟ้าได้ ทุกคนมีอาชีพเป็นของตัวเอง เช่นพนักงานประจำ เช่นการทำธุรกิจออนไลน์ เช่นเราเป็นตัวแทนขายสินค้า อันดับแรกเลยค่ะ ชีวิตเราจะสำเร็จได้ยังไง ชีวิตเราจะพุ่งทะยานได้ยังไง ไม่ว่าคุณจะประกอบสัมมาอาชีพใดๆก็ตาม คุณจะพุ่งก้าวกระโดดทะยานฟ้าด้วยจากการลงมือทำ เรียนรู้การลงมือทำ ขออนุญาตนะคะ แสงมันแวบๆไปไหมเอ่ยนะคะ แสงดอกไม้นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขออนุญาตปิดก่อนนะ นะคะ ปิดเอฟเฟกต์นิดนึงนะคะ มีลูกเล่นนะคะ เขามีลูกเล่นอะไรก็เล่นลูกเล่นไปนะคะ เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ ปิดเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าจะเอาเอฟเฟกต์นะคะ เอฟเฟกต์มันก็จะดูวุ้งวิ้งฟุ้งฟิ้งนะคะ ถ้าจะเป็นดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลุ ระยิบระยับแล้วกัน อ่ะ อันนี้อาจจะไม่รบกวนสายตาเท่าไหร่เนาะ อาจจะไม่ได้รบกวนสายตาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอยากให้หน้ามันสว่างนะคะ อ่ะ กลับมาในเรื่องของเรานะคะว่าจะทำยังไงให้ชีวิตของเราพุ่งทะยานฟ้าได้ มีชีวิตที่ก้าวกระโดดได้ อันดับแรกเลยค่ะ เราต้อง control ชีวิตของเราว่าวันนี้ธุรกิจของเราคืออะไร ถ้าธุรกิจของเรานะคะ มันเป็นธุรกิจสายความรู้ มันเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้าน แล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ เราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องไลฟ์สดใช่ไหมนะคะ เราต้องศึกษาการตลาดใช่ไหม เราต้องศึกษากลุ่มลูกค้าของเราใช่ไหม เราต้องทำการตลาดโปรโมชั่นใช่ไหมนะคะ อาจจะมีการโปรโมทในเรื่องของการยิง ad เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ต่อให้เราเป็นพนักงานประจำ คุณก็จะต้องเรียนรู้ศักยภาพว่า ธุรกิจหรืองานประจำของเรามันสามารถต่อยอดนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ ไม่ใช่ทำแบบเดิมๆ ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันไปทำงาน ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันไปทำงาน แต่เมื่อใดก็ตาม ที่คุณต้องการชีวิตใหม่ คุณต้องการที่อยากจะเป็นคนสำเร็จนะคะ ในธุรกิจในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ สิ่งหนึ่งหลายๆคนนะคะ ก็มีความกลัวกันทั้งนั้นค่ะ กลัวว่าจะไม่สำเร็จนะคะทำไปแล้วไม่เพียงพอแต่สิ่งหนึ่งค่ะ เวลาถ้าเราตัดสินใจไปเป็นพนักงานประจำสิ่งหนึ่งคือเราต้องยืนระยะให้นานให้มากได้ที่สุด ถ้าวันนี้ฉันทำงานที่ตรงนี้ มันประสบความสำเร็จ มันจะได้ทั้งโบนัส ทั้งสวัสดิการ อันนี้คือยกตัวอย่างสำหรับคนที่ทำงานประจำ แต่ในตอนนี้นะคะ หลายๆคนตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วมาทำออนไลน์ สิ่งแรกเลยค่ะนะคะ เตรียมปากกาได้เตรียมเลยนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ คุณต้องดูก่อนว่าธุรกิจของคุณที่คุณมาเริ่มต้นทำคุณจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้ในการทำภาพ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้ในการไลฟ์สด ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้ในการทำการตลาด วางแผนที่เหลือนะคะ ยืนระยะให้ยาวนาน เพราะฉะนั้นวันนี้คู่แข่งมีเยอะนะคะ เราก็มาดูซิสำรวจคู่แข่งดูซินะคะ วันนี้สิ่งที่เราไปเรียนรู้มาค่ะ ไม่ว่าการทำภาพการทำคลิปวิดีโอ ไม่ได้ตอบโจทย์ให้ใคร แต่มาตอบโจทย์ให้ธุรกิจของเราได้ดูสวย ได้ดูพรีเมียม ได้ดูเลอค่า ได้ดูแบบว่าสวยคนเข้ามาเฮ้ยเพจอันเนี้ยสวยจังเลยนะคะ เขาทำคลิปวิดีโอก็สวย ไลฟ์สดก็สวยนะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาคนเห็นเรา เขาก็จะถามว่า เอ๊ะครูยุ้ยใช้โปรแกรมอะไรในการไลฟ์สด เอ๊ะครูยุ้ยใช้อะไรในการทำภาพ แต่ละคนแต่ละคนกลุ่มลูกค้าแต่ละคนเขาก็มีไลฟ์สไตล์ในการทำภาพไลฟ์สไตล์ในการไลฟ์สดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราจะเป็นต้นแบบสิ่งที่เดียวนะคะ สิ่งที่เดียวคือการที่เราทำในรูปแบบของเราเนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะมีคนเขาเข้ามาเห็น ในเพจของเราเองค่ะ ในธุรกิจหน้าร้านของเราเองค่ะ ว่าสไตล์หรือการโดนใจเวลาคุณไปนั่งร้านกาแฟค่ะ เคยเห็นไหมคะว่ามีร้านไหนที่การตกแต่งร้านกาแฟเหมือนกันบ้าง ไม่มีค่ะ ต่อให้คุณไปเรียนทำภาพเครื่องมือกลยุทธ์นะคะ เหมือนกัน แต่ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียมันไม่เหมือนกัน ถ้าวันนี้เรายังไม่เห็น คุณค่าในเครื่องมือในการสื่อสารในโลกออนไลน์ มันเป็นเหมือนพลังทวีคูณนะคะ ที่หลายๆ คนมักจะคิดว่าโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์มันแค่เปิดเครื่องและก็ปิดเครื่อง แต่ถ้าเรารู้ขบวนการว่าอ๋อมันสามารถเก็บความจำได้นะอ๋อมันสามารถทำ PowerPoint ได้นะอ๋อมันสามารถทำอะไรอีกหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นคนที่เขารู้อะค่ะ เขาใช้เครื่องมือเป็นค่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามาก ที่เขาใช้ครบเครื่องมือแล้วถ้าอุปกรณ์นั้นมันเสียเขาสามารถไปต่อยอด up level ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เรายังไม่รู้นะคะว่าอุปกรณ์เครื่องมือการสื่อสารในโลกออนไลน์เนี่ยมันช่วยแรงผลักดันในธุรกิจของคุณเพราะฉะนั้นวันนี้ชีวิตคุณจะพุ่งทะยานฟ้าได้นะคะแค่คุณ control ชีวิตของคุณออกมาว่าวันนี้ คุณต้องการเป็นคนแบบไหนต้องการสำเร็จในรูปแบบไหนสิ่งหนึ่งแค่เราทำแค่เราออกมาไลฟ์นะคะหรือทำภาพทำคลิปแค่นี้เราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเราอย่าเอาตัวเองนะคะไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาทำ100 ครั้ง200 ครั้ง300 ครั้งนะคะนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาอะคิดอะไรมาเยอะความคิดสร้างสรรค์เขาเยอะมากแต่สิ่งที่เขาลงมือทำเขาอยากเอา สิ่งที่เขาจินตนาการออกจากในหัวค่ะมาเป็นหลักฐานความสำเร็จจริงๆไม่ใช่เพียงแค่อยู่ในจินตนาการเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เมื่อเราจินตนาการถึงความสำเร็จเราว่าเราเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือตัวเรานะคะต้องมีจิตที่ขยายใหญ่ว่าเราสามารถสำเร็จได้เราเชื่อมั่นนะคะเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำถ้าวันนี้คุณ control นะคะชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปทำภาพทำ sales page อัลบั้มคอนเทนต์นะคะในรูปหน้าร้านถามว่าทำไมจะต้องทำสิ่งนี้ให้เป็นนะคะกลยุทธ์ในการตลาดเพราะว่าอะไรสิ่งหนึ่งพอเวลาคนเข้ามาเราอะทำเพื่อธุรกิจของเราวันนี้เราอาจจะไม่ได้รับจ้างสอนในการทำภาพเราอาจจะไม่ได้รับจ้างสอนไลฟ์สดแต่สิ่งที่เรามาพูดหน้ากล้องมันเพื่อธุรกิจของเราในการที่เราอัดคลิปวิดีโอในการที่เรามาส่งต่อผ่านการไลฟ์นะคะส่งต่อด้วยภาพสวยๆคอนเทนต์สวยๆ sales page สวยๆนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเรียนรู้เพื่อธุรกิจของคุณใช้พลังแรงทวีคูณเข้าไปนะคะใช้พลังของ จักรวาลนะคะช่วยธุรกิจของคุณให้มันง่ายดายมากขึ้นพอเวลาคนค้นหา Search Engine นะคะหรือการค้นหาข้อมูลเพื่อ ให้คุณเป็นธุรกิจแรกที่ให้ทำให้เขาได้เจอและก็เห็นเอ้ยเปิดมา search มาเจอข้อมูลธุรกิจร้านค้าของคุณให้ความรู้ดีมากแบ่งปันออกอย่างสม่ำเสมอให้ความรู้ให้คอนเทนต์มีโอกาสที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อในสินค้าของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะชีวิตคุณจะพุ่งสู่ทะยานฟ้าคนเรามันมีความกลัวกันหมดทุกคนค่ะแต่ความกลัวของเรานะคะมันจะละลายไปเรื่อยๆเมื่อเราเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อย พูดไม่เก่งพูดไปอีกนะคะสวยไม่สวยนะคะลงมือทำเน้นปริมาณแล้วชีวิตคุณจะเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองนะคะว่าเฮ้ยฉันก้าวกระโดดมาถึงจุดนี้แล้วหรอฉันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้แล้วหรอฉันสวยขึ้นขนาดนี้แล้วหรอตอนนั้นฉันยังพูดแบบโก๊ะๆอยู่เลยตอนนี้ทำไมฉันเก่งขึ้นนะคะบอกได้เลยถ้ามีคนมาจ่ายตังคุณในวันนี้ คุณยังไม่มีลูกศิษย์สักคนหนึ่งเลยแล้วถ้ามีคนมาจ่ายตังคุณนะคะ จากที่คุณไม่เคยทำอะไรความพร้อมเอาไว้เลยนะคะ เพียงคืนเดียวเวลาเดียวนะคะคุณสามารถทำได้ค่ะแล้วเพราะฉะนั้นคุณอยากจะบอกว่าทุกคนมีของดีมีสิ่งดีๆกับตัวเองคุณจะเริ่มหาข้อมูลเพื่อมาตอบโจทย์ลูกค้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับเขานะคะอย่างแน่นอนค่ะครูยุ้ยเชื่อแบบนั้นครูยุ้ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มอบความรู้นะคะตลอดให้มอบตลอดนะคะในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะจนวันหนึ่งนะคะมีลูกศิษย์มาลงเรียนกับเรา ซึ่งไม่ได้ทำสไลด์สอนเอาไว้ล่วงหน้านะคะหลังจากที่เขาจ่ายตังค์นะคะจัดการหาช่างแต่งหน้าโรงแรมนะคะสถานที่หรืออะไรสิ่งต่างๆภายในแค่วันเดียวนะคะไม่ถึงนะคะไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำไปนะคะแล้วกลับมานั่งทำข้อมูลนะคะจากเที่ยงคืนจนถึง 6 โมงเช้านะคะเรียกว่าไม่หลับไม่นอนแล้วทำไมตอนนี้ทำไมถึงไม่หลับไม่นอนนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นหลายๆคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามีการสัมภาษณ์มาเนาะว่าทำไม ไลฟ์สดนานจังเลยนะคะทำไมไลฟ์สดบ่อยจังเลยนะคะเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ นอนดึก นะนอนดึกแค่ตี 1ตี 2ตี 3นะคะแต่วันนี้ความจนนะคะมันทำให้เขานะคะได้พลิกชีวิตค่ะเพราะอะไรการที่เขาออกมาไลฟ์สดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเขาไม่อยาก ไปจนอีกแล้วไม่อยากจะไม่มีรายได้อีกแล้วยิ่งเขาทำมากเงินมันก็ไหลเข้ามามากเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราเอาจริงๆคือเรากลัวความจนเพราะฉะนั้นเราถึงได้ลงมือทำแทนความกลัวของความยากจนแต่เมื่อใดก็ตามที่เราไม่กล้านะคะว่า ไม่กล้าบอกใครว่าเราไม่มีนะคะหรือเราไม่กล้าพูดเอ่ยกับใครนะคะว่าเอ้ยอายนะคะอายว่าบอกไม่มีเมื่อใดก็ตามนะคะคุณลงมือทำไปเรื่อยๆแล้วสิ่งดีๆค่ะการเงินมันจะไหลมาเทมาให้เราได้เห็นนะคะอย่างที่เขาบอกนะคะสิ่งที่เราจะมีคุณภาพได้โดยการที่เราทำเต็มที่และดีที่สุดนะคะคุณภาพของงานคุณภาพของสินค้าสิ่งที่เราตั้งใจนะคะการเงินสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราเองค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูยุ้ยมาเป็นหลักฐานให้อย่างหนึ่งในขณะที่ครูยุ้ยลงมือทำตลอดนะคะแล้วทำไมถึงได้มีลูกศิษย์หลั่งไหลเข้ามานะคะมาขอคำปรึกษามาขอลงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ามันมาจากการที่เราพยายามเราวันนี้เราไม่ต้องไปตั้งคำถามว่าเงินมันจะมาเมื่อไหร่มันจะมาตอนไหนหากวันนี้เราทำดีสุดแล้ว หากวันนี้เราทำดีสุดแล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาจักรวาลทั้งหลายนะคะจัดสรรผู้คนที่มาคู่ควรมาเป็นลูกศิษย์เราเบอร์มงคลก็เลือกคนคลาสนะคะคลาสเรียนก็เลือกคนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะบรมครูในโลกออนไลน์มีมากมายสาขาสินค้ามีมากมายแต่เราก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะโลกใบนี้มันโคตรมั่งคั่งเหลือเฟือไม่ต้องไปแย่งสินค้าไม่ต้องไปแย่งลูกค้าเราจะมีออเดอร์เราจะมีการเงินเข้าบัญชีของเราทุกๆวันให้เรานะคะ control ชีวิตของเรานะคะสั่งจิตนะคะจากสิ่งเล็กๆให้คุณเสกตังได้วันละ 1,000 2,000 3,000 ก่อนที่จะไปตั้งเป้าหมายใหญ่ๆนะคะเสกออเดอร์นะคะ กาแฟวันละ1แก้วกาแฟสตาร์บัคหรือว่าชานมไข่มุกหรือสิ่งที่ทำให้คุณมา เป็นแรงผลักดันนะคะเสกตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่คุณลงมือทำ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้ชีวิตคุณพุ่งสู่ทะยานฟ้านะคะคุณต้องมีวินัยสร้างความสำเร็จนะคะ หากลยุทธ์นะคะการตลาดมาตอบโจทย์ลูกค้าลงมือทำให้ต่อเนื่องนะคะขจัดความกลัวด้วยการลงมือทำไม่มีคนไหนนะคะที่ไม่เคยกลัวนะคะแต่เราต้องลงมือทำแล้วมันจะค่อยๆละลายพฤติกรรมของเรานะคะและอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาทำมาแบบ ร้อยๆครั้งพันๆครั้งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณลองนำกลยุทธ์นี้ ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะเพื่อให้คุณได้เกิดแรงบันดาลใจในการก้าวกระโดดเพราะอะไรคุณถึงได้ตัดสินใจมานั่งอยู่ทุกวันนี้นะคะหลังจากลาออกจากงานประจำเผาสะพานทิ้งค่ะคือตัวเองไม่สามารถไปกลับไปทำงานประจำได้เพราะเชื่อมั่นในบนโลกออนไลน์นะคะไม่อยากรอนะไม่อยากรอให้โควิดเข้ามาแล้วมาเริ่มต้นใหม่อยากลงมือทำตั้งแต่วินาทีนี้เวลานี้ให้ชีวิตมันดีมากขึ้นอยากมีศักยภาพชีวิตมากขึ้นอยากมีชีวิตอิสรภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจงทำตัวเองเป็นผู้ให้ให้ได้มากพออย่านะคะ อย่าหวังเอาแต่อย่างเดียวเมื่อไรก็ตามที่เราให้มากพอนะคะสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับคืนย้อนเข้ามาหาที่ตัวของเราอย่างแน่นอนค่ะให้ออกไปเงินก็จะไหลมาเทมาไหลมาเทมาเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจงนำความรู้ธุรกิจของคุณเอาประสบการณ์ของคุณนะคะมาแบ่งปันให้กับผู้คนได้มาแชร์มุมมองแนวคิดว่าหรือธุรกิจหน้าร้านของคุณว่าทำไมถึงได้เป็น สินค้าอันนี้นะคะทำไมถึงได้มาเป็นโค้ชครูในวันนี้ทำไมคุณถึงได้แชร์มุมมองนะคะทำให้ผู้คนได้เห็นหลากหลายคอนเทนต์นะคะแนวคิด mindset การลงมือทำคอนเทนต์มันมีมากมายนะคะชีวิตปัจจัยสี่ง่ายๆนี่แหละค่ะนำมาส่งต่อให้กับผู้คนและทำไมจะต้องเป็นออนไลน์เพราะอะไรเพราะมันจะเป็นแรงทวีคูณให้คุณได้ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคสื่อออนไลน์ยุคสื่อ digital marketing ที่เราจะก้าวกระโดดสู่ในยุค 5G เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะล้าหลังหรือคุณจะรอให้โลกมันเปลี่ยนบังคับคุณนะคะหรือคุณลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะคะสะสมโอกาสไปเรื่อยๆเมื่อไรก็ตามที่ลูกโป่งมันแตกความโด่งเด่นดังมันจะดั่งพลุแตกอย่างแน่นอนค่ะเมื่อมันเต็มเปี้ยงมันชาร์จพลังได้เต็มที่จงเอาสิ่งดีๆที่คุณเป็นสิ่งที่คุณเก่งมาสร้างตัวตนนะคะทำชีวิตให้คุณพุ่งทะยานแบบรวดเร็วแบบรวยไวแสงลงมือทำและก็มั่นใจนะคะ พยายาม ยืนระยะให้ยาวนานนะคะอย่านะคะ ท้อแท้สิ้นหวังนะคะธุรกิจไม่มีใครหรือแม้แต่งานประจำนะคะที่หลายๆคนบอกว่าไปทำงานประจำก็ได้ยังไงก็ได้เงินเดือนถ้าวันนี้คุณหยุดงานบ่อยๆนะคะเขาก็มีโอกาสที่จะเอาคนอื่นเข้ามาหาธุรกิจของคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจงนะคะยืนระยะให้ยาวนานและเรียนรู้ฝึกฝนไปเรื่อยๆอย่าหยุดนิ่งอย่าหยุดพักนะคะให้สมองมันได้เกิดการขับเคลื่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างวันละ 1% วันละ 1% ลองนำคลิปนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะหากใครมาฟังย้อนหลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆที่มาส่งกำลังใจและก็มาดูทันไลฟ์สดนะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย